สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฮนะครับครม.เคาะเงินเยียวยาเราชนะเพิ่มอีก 2,000 บาทนะครับ ตามที่คณะรัฐมนตรีนะครับได้ประชุมเพื่อดำเนินการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดระบาดนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีโครงการเราชนะ ซึ่งจะเยียวยากลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มเปราะบางนะครับ โดยเพิ่มเงินให้อีกคนละ 2,000 บาทนะครับ ได้วันไหนเดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ หากใครมีความคิดเห็นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เผยหลังประชุมว่าในวันนี้คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบการเพิ่มเงินสนับสนุนในโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์นะครับจำนวนมากถึง 33.5 ล้านคนนะครับ รวมทั้งการเพิ่มเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนในโครงการม33เรารักกัน และขยายเวลาโครงการออกไปถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากกว่า 8 ล้านคนนะครับ ขณะที่นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยถึงความคืบหน้าว่า ในวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ให้สนับสนุนวงเงินสิทธิ์เพิ่มเติมให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ภายใต้โครงการเราชนะนะครับ โดยเงื่อนไขต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยสละสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ให้สิทธิ์คนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ รวมเป็นเงิน 2,000 บาทนะครับ ประชาชนจะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ตามช่องทางที่เคยได้รับของแต่ละกลุ่มโดยอัตโนมัตินะครับ ทั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ ทั้งนี้สำหรับประชาชนกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ในวันพฤหัสบดีที่ 20 และ 27 พฤษภาคม 2564 นะครับสำหรับประชาชนกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มเปราะบางนะครับ หรือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ 21 และ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับ วงเงินสิทธิ์ที่ได้รับสนับสนุนเพิ่มเติมดังกล่าวนะครับสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับ ทั้งนี้นะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์เราชนะ .com ได้อีกนะครับ นอกจากนี้โฆษกกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่า สำหรับประชาชนกลุ่มรับสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง ที่ได้ถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันไปแล้ว สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมในครั้งนี้ ได้จนถึงระยะเวลาสิ้นสุดของโครงการนะครับ ก็หมายความว่าใครนะครับที่ถอนการติดตั้งแอปเป๋าตังออกไปแล้วก็สามารถดาวน์โหลด ลงใหม่ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงสิ้นสุดโครงการเลยนะครับ และสำหรับโครงการม33เรารักกันนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33จะได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก 2,000 บาท เงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง 2,000 บาทในวันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคมจำนวน 1,000 บาทและวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท ใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นี้เช่นกันนะครับ สรุปได้แบบนี้นะครับ โครงการเราชนะนะครับ ของกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเปราะบางนะครับและกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับที่ได้รับสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้เงิน2ครั้งนะครับในวันที่ 21 และ 28 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็ใช้จ่ายได้ถึง 30 มิถุนายน 2564 นะครับ ทั้งนี้นะครับต้องใช้เงินให้หมดนะครับถ้าไม่หมดรัฐก็จะเอาคืนทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับของโครงการเราชนะที่นำมาแจ้งข่าวสารให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ